ตั๋นสวรรค์นะคะ เขาบานเสร็จเขามีดอกเหมือนกันเลยค่ะ พอบานเสร็จเขาก็จะร่วงไป ไม่มีลูกนะคะ แต่ต้นเขาจะเหมือนกันค่ะ เหมือนแก้วมังกรแต่ว่าเขาลักษณะเหมือนกันหมดทุกอย่าง แต่ลูกเขาจะไม่มีการติดเลยค่ะ ไม่มีลูกมีแต่ดอก ก็จะบานประมาณห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ
โบตั๋นสวรรค์เขาเหมือนกันนะคะ เขาก็จะบานแต่เขาจะไม่ติดลูกนะคะ เหมือนแก้วมังกรเลยค่ะ
กรที่บ้านนะคะ เมื่อก่อนนี้ปลูกไว้ โบตั๋นสวรรค์นะคะ เขาเขาก็กิ่งอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเขามีดอกแล้วเขาก็ไม่มีลูก คนก็จะเถียงว่าแก้วมังกร แต่เนี้ยคือแก้วมังกรตัวจริงค่ะ สีแดงนะคะ คราวนี้มี มีสองลูกค่ะ แก้วมังกรสีแดงที่บ้านติดนี่สองลูกค่ะ
กรที่ต้นนะคะ ปีนี้ได้กินสองครั้งแล้วแก้วมังกรที่ต้นนะคะ
นี่ค่ะ
ปีนี้ได้กินสองครั้งละ อืม ไม่ได้ออกลูกเยอะนะคะ ก็ออกทีสองลูกสามลูกหรือลูกหนึ่งแค่นี้ค่ะ คราวนี้ออกสองลูกค่ะ นะคะ ที่ป้าน้องตัดสินใจเก็บ ถ้าเผื่อทิ้ง นี่เขาสุกเมื่อวานแดงนะคะ ทิ้งไว้นานกว่านี้ก็เละค่ะ
แก้วมังกรค่ะ อยู่ข้างบนสีแดง บนดาดฟ้าค่ะ ป้าน้องได้พันธุ์ใหม่มา อันนี้สีน้ำเงินนะคะ ลูกเขาจะเป็นสีน้ำเงิน เนื้อไม่ทราบเป็นสีอะไร รู้สึกเนื้อจะเป็นสีน้ำเงินม่วงๆด้วยค่ะ